สังโยชน์คือกิเลสมัดสัตว์ ไว้ในความเวียนว่ายตายเกิด หนึ่ง สักกายทิฏฐิ ความเห็นว่ากายเป็นของเรา สอง วิจิกิจฉา ความเคลือบแคลงในกุศลธรรมทั้งหลาย สาม สีลัพพตปรามาส ความงมงายในศีลวัตร สี่ กามราคะ ความกำหนัดด้วยอำนาจกาม ห้า ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งแห่งจิต ความหงุดหงิดและโทสะ หก รูปราคะ ความติดใจในรูปฌาน เจ็ด อรูปราคะ ความติดใจในรูปฌาน แปด มานะ ความถือตัว สำคัญว่าเป็นนั่นเป็นนี่ เก้า อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน และสิบ อวิชชา